ปลานิลลอยเต็มเลยครับ ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยยวนครับผม ห่างหายกันไปนานเลยครับกับการตกปลา นี่ วันนี้ก็ เอาเบ็ดมาซีหลังครับผมตีหน้าดินแล้วก็ มี ชิงหลิวเหมือนเดิมครับผม เหยี่ยวนี้ก็นี่หมักไว้แล้ว เป็นลำนี่นะครับ ลำหมักกับไผ่เขียวอะไรพวกนี้นะครับขนมปังไม่รู้ว่าปลานิลบ่อนี้มันจะกินหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองดูครับผมส่วน ที่ดักกุ้งก็เอาไปดักไว้แล้วครับเดี๋ยวจะเอากุ้งมาตกชิงหลิวครับเดี๋ยวต้องรอสักพักหนึ่งก็น่าจะต้องเล่นลำไปก่อน ไปเดี๋ยวมาไล่ ตกปลากันเลยดีครับไป เกี่ยวเป็นเม็ดโฟมครับผม เพราะว่ายังไม่มีกุ้งครับผมถ้ามีกุ้งก็จะเอากุ้งมาเกี่ยว ไม่รู้ว่าปลามันเคยเบ็ดหรือยังครับหน้าดินบ่อนี้ ตีไม่ต้องไกล ไปครับเดี๋ยวขอไล่ตีเบ็ดก่อน มาครับ ไล่โยนหน้าดินไปหมดแล้วครับ4 คันครับผมเนี่ยมีคันแรกนะครับปลาเริ่มเข้าแล้ว แต่เป็นการตอดดึดๆๆน่าจะปลาเล็ก มีอาการนิดหน่อยครับมาเดี๋ยวเรามานั่งเล่นชิงหลิวกันดีกว่า <laughs> ชิงหลิวก็จะเป็นระยะ2-7เหมือนเดิมครับผม ลองเทสดูก่อน ครับ เปลี่ยนหมายครับผมหมายนี้ครับ นั่งเป็นชั่วโมงครับไม่กระดิกเลยครับขนาดเอากุ้งมาตก ชิงหลิวรอที่มันกินดีๆมันก็ไม่กินครับผม ไม่มีกระดิกเลยครับ ไปน้ำลงเยอะด้วยนะ ไปครับย้ายหมาย นี่ครับ <laughs> ย้ายมาตกบ่อหน้าบ้านน้องครับผม มันเป็นบ่อชุมชนครับผมปลานิลเยอะอยู่ มานั่งแป๊บเดียวครับได้ไป3 ตัวแล้วไม่ได้เปิดกล้องครับผม คิดว่ามันจะกินไม่ดี เดี๋ยวลองดูครับได้หน้าดินมาตัวแล้วก็ได้ชิงเดียวมา2 ตัวแล้วครับ เดี๋ยวลองดู กล้องจะล้มเปล่าวะเนี่ย ใช้เหยื่อกุ้งนี่โอ้ยปลานิลเข้าดี สวยอยู่ครับ กุ้งก็จะหมด <laughs> ไม่รู้เห็นทุ่นหรือเปล่า แต่น่าจะเห็นเนาะ นี่แหละสิ่งที่ผมกลัวพอเปิดกล้องปุ๊บปลาไม่กิน โอ้โหช็อตจังหวะปิดกล้องพอดีครับผมดูดิ โอ้ ไซส์สวยครับผมไซส์ฝ่ามือเลย ดูดิ นี่โอ้ กินชิงหลิวครับผมนี่กินเหยื่อลำด้วยไม่ใช่กุ้ง แสดงว่าปลามันมาเข้าเล่นอยู่แถวนี้แล้วครับ โอ้โหไซส์โลเลยครับตัวนี้ โอ้เขียวปัดเลย โอ้เดี๋ยวผมขอหาที่วางกล้องก่อน โอ้ขอปลาขึ้นก่อน ดูครับโอ้ โห โอ้ ไซโลเลยเขียวปัดเลยอะ โอ้โหตัวผู้ครับผมยังสวยเลย โอ้ มันไม่มีที่ตั้งกล้องครับผม โอ้โหกินชิงหลิวครับผมเล่นอยู่แถวข้างหน้านี่เอง โอ้คืนสลึกเลย แหม่ ไซส์สวยๆครับ ไซส์โลได้ๆตัวนี้ สีสวยมากครับผมสีเขียวมรกตเลย ช็อตพีครับเมื่อกี้กำลังเอาปลานิลเก็บครับผม นี่ส่วนคันนี้ครับผมวัดไปแล้วแหละน่าจะติดแล้วแหละ ไม่รู้ปลาอะไร ผมวัดไปแล้วแหละน่าจะติดแล้ว โอ้ดึง โอ้ปลานิลครับผม ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ อ๋อหน้าดินทำงานครับผม โอ้ ถือว่าไซส์สวยอยู่ครับ โอ้ นี่ ใช้ฝ่ามือเล็กน้อย โอ้สวยๆครับเดี๋ยวดูก่อน กินโฟมครับผมอันนี้เพราะว่าผมเกี่ยวกุ้งตัวสุดท้าย สวยๆเลย แจ๋ว หน้าดินคันนี้เหมือนมีกระดิก แต่มันย่อนแล้วแหละเพราะว่าผมเล่นชิงหลิวโดนหลายรอบมันย่อน แต่มัน ตั้งไว้ก่อนมันมีตะกั่วนี่ โอเคครับ <laughs> โอ้ยคนเดียวหัววุ่นไปเลย ถึงช่วงนั่งเงียบก็นั่งเงียบครับผม อ้าวหลุดแล้วมั้ง ว้าหลุดครับผม ไม่ ปลาอะไร เฮ้ยโอ้โห หลุดตรงนี้ ปลานิลครับผมไซส์ฝ่ามือ ครับไล่เก็บของมาแล้วครับอาจจะขออภัยครับคลิปนี้ อาจจะไม่ได้เห็นตอนวิทย์ปลาสักเท่าไหร่ครับผม เพราะว่าตอนวิทย์ปลาแล้วปลาไม่กินทุกทีเลยพอตั้งกล้อง นี่ ได้ไซส์ใหญ่มา2ตัวครับผม ไซส์งามๆเลยอุ้ยอันนี้ตายแล้วเหรอ โอ้นี่ไซส์ ใหญ่ ได้ไซส์ใหญ่มา2ตัว แต่ตัวนี้ดิ โอ้ ล็อกกักเลยตัวนี้ โอ้ไซส์สวยๆครับที่เหลือไซส์ฝ่ามือไซส์เล็ก เอาไปทำแดดเดียวผมไปไซส์นี้เดี๋ยวเอาลองไปปล่อยดูที่บ้านครับผมไม่รู้รอดหรือเปล่า ไปครับ ไป โอเคครับถ้าชอบลืมกดไลค์กด subscribe ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ